แชมป์ขายมีดสวัสดีครับ วันนี้แชมป์ขายมีดจะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษสำหรับมีดโคลัมเบียนะครับทุกรุ่นในร้านของแชมป์ขายมีดเลยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับจะมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เลยนะครับเต็มเต็มเดือนไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นมีดโคลัมเบียนะครับโดยโปรโมชั่นจะเป็นดังนี้นะครับปกติมีดโคลัมเบียผมจะอยู่ที่เล่มละ สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมจะจัดให้มีดโคลัมเบียนะครับอยู่เล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับท่านใดซื้อครบ สาม เล่มนะครับจะเหลือเล่มละ สามร้อย บาทยังส่งให้ฟรีเหมือนเดิมครับมาพิเศษจุใจกันไปเลยนะครับสำหรับแชมป์ขายมีดนะครับโดยมีดโคลัมเบียในรอบโปรโมชั่นนี้จะมีรุ่นดังนี้นะครับรุ่นแรกนะครับรุ่น จี สามสิบห้า นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะครับแหมสวยงามทรงมีดอาหรับนะครับสวยงามนะครับ จี สามสิบห้า ครับต่อไปเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ จี สี่สิบหก นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรุ่นนี้ก็สวยงามนะเป็นทรงมีดแล่จับถนัดใหญ่ๆจุใจเลยนะครับ จี สี่สิบหก ครับ อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกเลยนะครับ รุ่น เค สามสองห้า เอ นะครับ หรือโบวี่โคลัมเบียนะครับ สวยงามจับถนัดนะครับ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่มากับช่องแชมป์ขายมีดเลยนะครับ โดยที่ใบมีดครับเป็นทรงโบวี่คลาสสิกเลยนะครับ และที่ด้ามก็จะมีการฝังมุก turquoise ตรงนี้ครับ แล้วก็ด้ามที่เป็นด้ามไม้สาทรให้ลายไม้ที่สวยงามคลาสสิกนะครับ น่าใช้งานน่าสะสมนะครับ รุ่นต่อไปครับคือรุ่นโคลัมเบีย เอส เอ สองสาม ครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ครับ เพิ่งปล่อยคลิปรีวิวไปไม่นานนี้นะครับ ก็เป็นด้ามทำเลียนแบบเขาสัตว์เทียมครับ ให้อารมณ์เหมือนมีดย้อนยุคนะครับ บนใบมีดนะครับมีการยิงลายกราฟิกมาครับสวยงามเลยนะครับ พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับ เอส เอ สองสาม นะครับรุ่นต่อไปครับ เอส เอ สี่หนึ่ง ครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่าสวยงามนะครับ ด้วยด้ามไม้สาทรแดงแบบนี้นะครับแหมสวยงามครับ น่าเก็บสะสม น่าใช้งานครับ บนสันใบก็มีรอยกึ่งหยักตรงนี้นะครับ สวยงาม น่าใช้งาน น่าสะสมนะครับ เอส เอ สี่หนึ่ง ครับ ต่อไปคือรุ่น เอส เอ ห้าแปด นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่สวยงามคลาสสิกนะครับ น่าใช้งาน น่าสะสมเช่นกันครับ ด้วยด้ามที่เป็นไม้สาทรนะครับ ให้ลายไม้ที่สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นทรงมีดแล่กึ่ง drop point นะครับ สวยงามนะครับ รุ่นนี้จับถนัดนะครับ เอส เอ ห้าแปด นะครับ รุ่นนี้คือรุ่น เอส เอ ห้าสิบ นะครับ รุ่นนี้เพิ่งปล่อยคลิปรีวิว rerun ไปไม่นานนี้นะครับโอ้สวยงามครับ รุ่นนี้ด้วยด้ามไม้สาทรนี่เป็นด้ามสีส้มครับ มีการแกะลายมาทั้งส้นด้ามนะครับ แล้วที่กันกันมือนะครับ โดนสันใบนะครับ มีเป็นสันเกลียวคลื่นนะครับ สวยงามครับ น่าใช้งาน น่าสะสมเช่นกันครับ มีโคลัมเบียนี่น่าสะสมทุกแบบเลยนะครับ เอส เอ ห้าสิบ นะครับ รุ่นสุดท้ายนี้นะครับ คือรุ่นโคลัมเบีย เค แปดแปด นะครับ เป็นน้องเล็กโคลัมเบียจิ๋วนะครับ สวยงามครับ จับถนัดแต่ด้ามนี่ใหญ่กระชับมือนะครับ ไม่จิ๋วนะครับ จับถนัดกระชับมือใช้เป็นมีดเหลาปอกหั่นตัดเฉือนหรือมีดสะสม กระทัดรัดสวยงามน่าใช้งานครับ ท้ายด้ามครับสามารถร้อยเชือกได้นะครับ ก็สวยงามเช่นกันครับ รุ่นนี้ครับโคลัมเบีย เค แปดแปด นะครับโดยมีโคลัมเบียทุกเล่มนะครับ มีซองพกไนล่อนแบบนี้แถมให้ทุกเล่มเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหลือเล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ซื้อครบ สาม เล่ม เหลือเล่มละ สามร้อย บาทส่งฟรีนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับย้ำว่าจะคิดนานนะครับ เดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับโปรโมชั่นนี้ก็เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ